สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับ Family Fors in Sweden มื้อนี้มาเข้าป่าเก็บเห็ดปุ่นกับพี่สม พี่สมโบกมือบายบายแน่ <laughs> กำลังเก็บเห็ด เขามาหอพ้อในป่าหัวตะพากันมาหอดก็มาพ้อเห็ดเลย ไม่ที่จริงมันก็บ่หลายดอกนี่มันสิเห็นแต่จังซี่ล่ะอยู่นี่นะบ่ค่อยได้เห็นแบบว่าหลายๆขึ้นจ้าอะไรนะตามขึ้นไปทางเหนือเหรอแถวนี้มันเป็นเห็ดอีหยังเนี่ย <laughs> แฟนหนูว่าอยู่ว่าสิฉันสิพาเธอย้ายไปอยู่ทางพุ่นไปบ่ <laughs> มึงว้านเห็ดเขาเจ้าพุ่นน่ะพุ่นทางพุ่นแม่นหมดเด้อพี่น้องเห็ดจักเห็ดอีหยังบ่รู้จัก <laughs> ได้หยังไปมาพ้อเห็ดเหลืองแหน่เห็นบ่เราบ่ได้ตัดเห็ดตัดขาเห็ดเด้อบัดนี้เอานี่เห็นบ่เจ้าเบิ่งถ้ามันขึ้นมันก็สิอยู่นำกันจังซี่เห็นไปอยู่ใกล้ๆกันเลยเด้อันนี้คือมันเหลือขาตาเขาเด้นี่นี่ปาดพุ่นน่ะอันนี้คือมันเหลือตาเขา เอาใส่ถุงกันสามีว่าเธออย่าเก็บมาเด้อดอกน้อยๆมันสะบ่แซ่บคักแล้วว่ารสชาติมันบ่มี ถ้ามันเหลือตาเขามันค่อยเป็นของเรา ป๊าดหมู่เจ้าเบิ่ง พู้น จักมันเห็ดอีหยังแหน่ ประเทศแห่งความอุดมสมบูรณ์ของเห็ด เป็นตาเหลือใจ เหลือใจแท้น้อ ป๊าด พู้นน่ะ ขึ้นอยู่เต็มขอนเลย เดี๋ยวสิไปถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน ไปทางใดล่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่แหม่มันเห็ดอีหยังมันก็ขึ้นเป็นตางามดีแท้ โอ้ย <laughs> มึง อุ้ย สุดอ่ะ มันเห็ดอีหยังวะนี่ มันกินได้กินบ่ได้ มันเอาอุดมสมบูรณ์แฮงเนาะ ไปทางใดแล้วล่ะยาย ยายสมไหม พี่ส้ม เอา <laughs>
บ่เห็นขาลายมันคือไปเบิ่มๆ
เขาสิว่าอีนางนี่มายามใด มาถ่ายคลิปยามใดก็เอิ้นฮ้องเอิ้นชื่อแต่พี่ส้ม พี่ส้มนี่ <laughs> มันแม่นแนวใด
มีแต่คนชื่อส้มบ่ติ
<laughs> ย่างวนอ้อมกันอยู่นี่ ได้กลิ่นแต่อันสเปรย์ฉีดอัน ฉีดยุง
สเปรย์ฉีดหมัดนี่น่ะ
เอา เฮามาจั่งใดนี่ เฮาคือมาฮอดทางจั่งซี้
นี่เด้ มองกันทางขึ้นไป
โป่งไหน
โป่งน้อยๆ
โอ้ย ดูเห็ดอะไร เนี่ย มันคือเห็ดอะหยังอะ ทำไมมันสวยจังเลย เดี๋ยว ขอถ่ายคลิปก่อน เสียงใครอีกแล้วนะ แล้วก็เห็ดเหลืองดอกใหญ่ เอาเนี่ย พี่ เอาขึ้นมาเป็นกอเลย <laughs> มึงเก็บขึ้นมาเป็นกอเลย โอ้ย บ่แม่นมันอยู่ใกล้ๆกันมีอีกอยู่ติ มันเหลือตาเขา มันค่อยเป็นของเรา อันนี้โอ้ยบ่ได้แล้ว ก็เหยียบหมุนหมดแล้ว คันคือจังเห็บกัดแต่น้อนี่เนาะ เป็นอะไรกัน เพิ่นฮ้องอีหยังพี่สม
โอ้พี่ก็เห็นเห็ดคนก็เห็นกันตัวไอ้นั่น
ตัวทาก
กูจะไปทางไหน
มาเก็บเห็ดเหลืองยามใดก็ได้แต่มาขุดเอาจั่งซี้ล่ะ บ่เคยสิได้เก็บเป็นเรื่องเป็นราวดีๆคือบ้านคือเมืองเขาดอก อยู่อั่นเมืองนี่ <laughs> เนาะพี่สม
โก้อยู่นี่
ใช่
จังเสีย
มาให้ถ่ายแหน่ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่งามๆน่ะ ให้เขาเจ้าเหลียใจนำเฮาแหน่ ผู้เขาเจ้ามักเห็ดน่ะ หมู่น้าว่ามึงถ่ายมาให้ตูมึงแหน่เด้อ อัน โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย มันคืองามแต่พี่สม ขา
อันนี้ก็ประมาณได้ 3 ขีดเลยเลยนี่
มึงน่ะพี่สม มึง จั่งซี้ล่ะ เขาเอิ้นคนเก็บเห็ดเป็น เขาก็สิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆจั่งซี้ บ่คืออีนางนี่ มันเก็บบ่เป็น มันล่าวเอาหมดเลย <laughs> โอ้ยเนาะ ดอกน้อยดอกติดกะย้านแต่บ่ได้
ทำไมไม่เห็นเหมือนคนอื่นเขาวะ
ฮะ
เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้มาเมื่อกี้
แถวนี้เหรอมันมีเห็ดอะ
อุ๊ย มันจะหลุดอยู่แล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวเดินตามไอ้ออนดีกว่า
ไหน เห็ดหนูเหรอ
น่ะเห็ด
เออ ไม่รู้จะทั้งเห็ดทั้งโทรศัพท์
เห็ดส้มนั่นน่ะ เดินตามแม่ออนไม่ดีกว่า ไม่ต้องเก็บแล้ว
ฮะ เคลียร์ออกมึง ให้น้องเบิ่งกันน่ะ อุ้ย พุ่นน่ะมึงแน่ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยสิตั้งกล้องให้แม่ยายสมเก็บ ฮะ เจ้าว่าคนย่างกายไปกายมา เขาก็บ่เห็น เอาเปิดออกมาบัดนี้ มึง อุ้ยพุ่นน่ะมึงเจ้าเบิ่ง พระเจ้า อันนี้เขาเอิ้นคนหมานคนหมานของแท้
ก็หาเห็ดเป็นแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้เขาเอิ้นคนหมานของแท้
ก็นั่นแล้ว
เราไม่งั้นเราจะเรียกปลาไอ้ส้มเหรอ
บุ้ยมึงดู งามแท้
ป๊าด
จ้า
ปาด
เอาเก็บ
ไม่งั้นเราจะเรียกปลาไอ้ส้มเหรอ
เออเนาะ
เก็บ มีแต่ดอกงามๆ
ไปป้าใดตีป้าพี่สมตี
เปิดกันนะ
แต่ว่าป้านี่ยายสมแล้วหมานอีหลีแล้วมายามใดเราก็ได้
โอ้ ย น้องข่อยสิได้อยู่แล้ววะมัน อันกิโลหนึ่งนี่
กูเราโอ
มันจะพูด้
ยมึงดูพี่ดวน
ฮะ
คนค่อยอยาก
งามงามพี่ดวน
ผู้สั่งแหมว่าอยากได้กิโลหนึ่งแหม
เพียทั้งหนาพี่แม่แม่นมาเบิดเนาะ
แมนอยู่จ้ะแมน
โอ้ยมัน
โอ้ย
พุ่น
โอ้โอ้โอ้ นี่แต่ดอกงามๆเหลือตาถ้าเจ้าเนาะถ้าได้
เปิดออกให้เห็นได้เนี่ยนะ ดอกใหญ่ๆน่ะ
แต่ว่าห้อยคนหาออกอยู่เด้แต่ว่าคนบ่เข้านั่นไป
นี่
ไหนหน้าตา
เห็น
เจ้าเห็น
มันเป็นแบบไหน
คุณน่ะคุณน่ะคุณลูกพี่ดวนคุณน่ะ
มาดูสิเนี่ยมันขึ้นเป็นพืชเลยพี่
ปุ่นปุ่น
โอ้ย
ก็หาทางนั้นนะดูทางนั้น
โอ้ย
ถ่าย
นะ
ผมได้เตรียมโทรศัพท์แล้ว
เดี๋ยว
แม่นแต่ว่าถ้าพอจังสิงาม
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหาเองไม่ได้อีก
พี่น่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ใช่มืออีเขียวนั่นเนี่ย
พี่น่ะ ดูสิ
ได้ฮะ
แผนกถ่ายทำวิดีโอด้วยนี่
มันบ่มีหมู่โอ้ยห้อยเขาเอาอันใครอยู่หันแหม
ตายแล้วพี่จม
เนี่ยแม่นบ่เนี่ยห้อยผู้ใดเอานี่ห้อยอ่อนบ่
คือว่าจังสั่น ฮะ
เนี่ยใครอยู่หัน
หนูยังไม่ได้เอาอะไรเลยพี่หนูไม่ได้เห็ด
บ่แสดงว่าเขาเจ้าตัดขากองไว้อยู่นี่
จะมาบอกว่าหนูเอาอย่างล่ะ
คุณน่ะเขาเจ้าสองดอกสามดอก
แม่ นจ่ายบ่เจ้า กุ้มเดียวด้วยนี่ โอ้ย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 
เขาเหยียบหมุนเลย
บ่ค่อยเห็นเด้พี่
แต่เหลียใจแท้
บ่ค่อยได้เห็ดแบบนี้
เขาถอนไปเมื่อกี้ตรงนี้ตัดขาตรงนี้เขาทิ้งไว้ 5 อันนึง
ดู พี่ ดูพี่นั้นนั่งลงเก็บฝั่งนั้น <laughs> ข่อยบ่ได้เก็บน้ำมูดอกข่อยแผนกถ่ายทำ
ค่อยยางไปหันอยู่เด้ล่ะพี่ดวนเนี่ยคือบ่เห็น
เขาเหยียบแล้วเนี่ยออน
โอ้ค่อยนั่นแหละเหยียบอ่ะ
แผนกถ่ายทำวิดีโอ
ค่อยเดินไปแล้วค่อยเห็น
เขาปิดหัวมันอยู่ตรงเนี้ย
เก็บ ใจเย็นๆ เก็บแบบใจเย็นๆเลยค่ะ ตัดขามันเราฝนบ่ตกพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ แบบว่าบ่เปียกบ่หยังเลยเห็ดงามคัก น้องข่อยสิบ่ได้กินบ่
อากาศกำลังพอดีเนาะ บ่ร้อนบ่หนาว
<laughs> งามปานนี้กูก็บ่ขายแพงมันแล้วเด้อสิ <laughs> กูเอาไปกินเองตัว <laughs>
ได้อยู่นะเนี่ย
โลละ300ก็สิขายบ่นี่ติ
จำนั่นกะอ้างโลด
เอ้ยตาย
นานๆทีเนาะ
โลคุณน่ะมึงเฮ็ดอันนี้เราก็เก็บได้บักอย่างงามเลย เฮ็ดอันนั้นแล้ว
ผัวซื้อเนื้อไว้ไอ้เนื้อไว้เป็นอาทิตย์แล้ว
เห็ดขาได้เนาะ เห็นอีกบ่ยาย หามึงจะมาใกล้ๆ โอ้ยตายแล้วตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง เหลือใจ
มันก็โอเคอยู่ก็เห็น รอยเขาเก็บอยู่เมื่อกี้น่ะ ขามันเต็มเลยดูสิ
ใจเหลือใจเห็ด เหลือใจเห็ดน้ำพี่สม เจ้าของบ่พ้อ เจ้าของหาบ่พ้อหาบ่ได้
นี่ก็นั่งพับเพียบแล้ววันหลังจะเอาโต๊ะกินข้าวมาเลย
อ๋อแล้วเราจะหยุดกินกาแฟกันได้หรือยังนี่
กินตรงนี้ก็ได้นะไปกินตรง
รอคำสั่งอยู่เนี่ย
รอคำสั่ง
เห็นไหมดูเขา
ก็พี่ยาบอกอยู่เมื่อกี้นี่
รอยเขาเอาคายุหา
มึงก็อยู่หัน
พี่ก็เลยว่ามันน่าจะใช่
โอ้ยตายแล้วงามหมดยังค่ะตัดขามันก่อน ตัดขาคออยู่หันก่อน เด็ดเห็ดเผิงหวานดอก เห็ดเผิงหวานดอกน้อยๆพุ่นน่ะเพิ่นได้เห็ดงามเพิ่นกับร้องเพลงเลยเนาะ ฮะ
โอ้ยคนอารมณ์ดีเนาะ
<laughs> เพิ่นพ่อเห็ด
อะไรมันมีทางออกแล้วมันก็อารมณ์ดีแหละออน
ใช่ไหม
ชีวิตมันก็มีทางออก
อ๋อมันมีทางออกเลยติพี่ ตะกี้มันบ่ทันได้มีติทางออก
บ่มันมีมันตันจุลูอยู่ ถามอายาว่าอายามันเป็นบาค่ะตะกี้นาเจ้าคือคนกันถือของเพิ่นว่า
ตันจุลูเดินซุมือมันมีทางออก
มือมันมีทางออกมันก็เลย ใช่แน่ ไอแน่
อืม
เนาะยาเนาะ ตะกี้อายามันว่านาเจ้าคือคนโดนของ
จะสิไปทางใด จังสิมีเห็ด ล้างหัวอมใจมาเก็บเห็ด
มันเหนื่อยก็ต้องมีของหวานตบท้าย
พ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดด้วยนี่ อันนี้คือมาเก็บเห็ดด้วยนี่
ไม่มีมาตั้งแคมป์หมอลำ
พวกเธอเจียว
เอาแก้วกาแฟมามึงกันนะวัน
ดีนะข่อยบ่แบก
มาเก็บเห็ดด้วยนี่แก้วกาแฟแพ็คหนึ่ง
ปิกนิกกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
ลำโพงข่อยน้อยๆข่อยแบกมานำเนี่ย
ข้าวเหนียวบะม่วง
งวดก่อนน่ะญาติไอ้ส้มเอาไวน์มาน่ะ
ข้าวเหนียว เอออาทิตย์ก่อนกินไหว้กัน
ทุกมื้อนี้เขาเก็บเห็ดเขาพัฒนาแล้ว
เก็บเห็ดพัฒนา
เขาแบกมานำจักหน่อยนี่แบกลำโพงมาเวลารอบหน้าพี่
มึงแนวกิน
สีผิวเป็นไง
จำบะม่วง
แค่แบกกับข้าวก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว
อันนี้คือน้ำพริกกะปิ
เอาไปเลย
พวกเธอ
แหนม
เอาเต้นไปบอกเขาถาม
อีสาน
ปนงเฮ็ด
อันนี้ออมหนองงัว ออมหนองงัว อันนี้กุ้ง
ฝรั่งจับอยู่มั้งกุ้งนะ
ไข่ตุ๋น
กุ้งอลาสก้าคุณเด้
เนื้อแดดเดียว
กุ้งอลาสก้า
โอ้
ปลาร้าอลาสก้าด้วย
ปลาร้าอลาสก้า
เกี่ยวไป
น้ำปูไงน้ำปูอลาสก้าใครจะ
อันนี้น้ำปู
น้ำปูมึงเหรอเจ้า
จ้า
ใส่กรอก
ก็ธรรมดา
ปลา
อีสานกับเหนือชนกัน
อ่ะ
จะลองทำอร่อยไอ้น้ำปูนกินกับอะไรเหมือนน้ำจิ้ม
น้ำพริกหมู
เขาใส่ส้มตำจิ้มกับข้าวเหนียวเหรอ
เขาจะกินเขาจะขาบนี่
ว้ายเนื้อมันเนื้อมันละ
กินให้เบิดเด้อจะแบกกลับไปอีก
มันกินประท่านไอ้เคิงอยู่ไหมนี่แม่
มันต้องนั่งอย่างนี้
มันพอได้กินได้หลายมัน
มันก็เหลือหลายเหลือแล้วเขา
แมน
อีย่าขอกระดาษที่ถือยกแผ่นเนี่ย
ลูกก็บ่ได้เฝ้าไหมมีคนเลี้ยงลูกให้
เอาทิชชู่แห้งแกเอาให้หนูหน่อย
ว่าไอ้วันมันหลอกลูกมันว่าเดี๋ยวจะไปเดิน festival ป้ากินเสร็จหลับคาโซฟาหลานก็อาบน้ำแต่งตัวรอ
ไม่ไปแล้วนะหมาม่าเนาะยอมก็อีมอหล่น ใจออกบางหลากอะไรโอ้ยมาไปอีมอหล่นไปกับปะนงบัดมือเดี๋ยวลูก
นี่ย้อนมาแล้ว
เบยได้กินแล้ว
เอามียอดมาละด้วยเหรอ มือเจ้าเบิ้ง
ประกาศตั้งนานไม่มีใครได้ยิน
มือเจ้าเบิ้ง
หวานดีเดียว
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
ผมจะถึงไป
นี่นั่น
มันคือหลายแท้อ๋อมันคือหลายแท้
แบ่งกันกินแล้ว
ผมไม่ได้ยอดมา
ขม
พี่กินบ่หลาย
มาละเนาะ
กลมบ่ลง
มันเป็นลมขมเป็นยาน
ก็ดีเจ้าก็นั่งซื่อๆทุกข่อยสิเก็บเอาดอกเห็ดบ่สิบอก
ที่บอกเอาวัดนั่นน่ะวัดไปเอานะ
แห้งยานบักม่วงบ่หวานให้อยู่ม่วงหวานอยู่
ส้ม
ขึ้นหอดีนะอุ้มเนาะ
ใส่สีสันเยอะไม่อยากกินเลย
สียังไง หอม
มีหอมแดง
มีหอมแล้วก็มะเขือเทศปลูกเอง
กินก็ตำบักหุ่งแซ่บ
มะเขือเทศปลูกอยู่ใน
กินไข่เนี่ยกินแต่แนวอื่นหลาย
บ่นี่กินก็ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
กินแต่ครอบกินแต่ครอบตะพรอ่ะ
โอ้ยกี่ปีกี่เดือนแล้วไม่ได้กิน
ตะกิดตัว
แยกอะไรพี่ไม่ต้องนะน้องทำเองพี่นอนกลางพอ
พี่ย้ายพี่แยกห้องนอนกันจะเป็นปี2 ปีแล้ว
แยกทำไมล่ะ
เอาแยกกันนอนไปละก็เอากันก็มาเอากันเหมือนเดิมไง
ก็เหมือนพี่สาวหนูผัวอยู่ชั้นหนึ่งเมียอยู่ชั้นสองวันเงียนก็ลงมาหากัน
เฮ็ดน้ำหมากอีกดอกนึง มันคือปุยๆจังซี่วะ โอ้ยเฮ็ดหลายคัก ฮะ โอ้ยสุเฮ็ดเอาโลด <laughs> เก็บบ่หวาดบ่ไหว มันก็สิเอาออก มันสิเอาออกจากป่าได้บ่หมดก็บ่ต้องเก็บมันแล้วล่ะเฮา ว้าย
นึกว่ากลับไปแล้ว
อาญาเลยหมีฮะเบิง หมีมาเมืองผลงานหมู่เลย ฮะ เฮ็ดตายเบี้ย
อีหยังคือหล่นกับตาขึ้น
เด้อน่ะเบิ่ง
ว่าพากันได้เฮ็ดอยู่ด้วย อันนี้ก็ตาพยานี่
มึงมันขอกมันคุ้ยจนดำเบิดเราเฮ็ดไออ่อน
ของพยานี่เนี่ย
พากันไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไส
เอากล่องคือ
มึงแน่เฮ็ดเพิ่น
หน้าเจ้าไปอันเก็บอยู่ทางไหนมา
เก็บที่ทางนั่นแหละ
เบิ่ง
ข่อยบอกว่าเจ้าอย่าไปอันเก็บเห็ดข่อย
ก็บอกกันเก็บก่อน
ข่อยจองไว้
คือพากันเก็บได้หลายคักหลาย
วันไหนจะไปป่าเวิร์มมาที่นี่วันไหนจะพากันไปป่าเวิร์ม
โอ้ยคุณน่ะมึง
เฮ็ดทั่วไป
โอ้ย ก็เฮ็ดแม่มึงคุณน่ะ
ไม่ได้ขาไล่ตั้งกันตุดผุดทำดอก
เหลือใจเฮ็ด
ดูดูดูมีเอากระตามให้ยายทวดดูดูนั่นนะ
มีดอกนั่นให้เอ้ยซะเปียงนั่น
ได้หลาย
นี่นะ
มานบ่ใหญ่มานบ่
มกเราทำไมเท่าเราขอเห็ด
ได้ยินข่าวมีคนจองเฮ็ดเรา แต่ว่าในเขาป่า
จองตั้งแต่พระท่านในเขาป่าที่
ดูเฮ็ดขาไล่
ในขาไล่งาม
ไอ้วันมันกำลังหยับรถมานี่กินบ่ตำบักฮุง
เยาว่าที่กลับบ้าน อันนี้ได้สามดอกเลี้ยงกันตั้งตรง
อันดอกนี่ให้เอ้ยซะเปียงนั่น
ดอกนี่เอ้ยซะเพิ่น
แต่คนเห็นกับตื่นเลี้ยงกันอยู่ตุกปุกอยู่แบบ
ไปแกง
เห็นอยู่หม่องใด
หนูบ่เคยเก็บได้เห็ดอันนี้
แสดงว่า
ต้มยำต้มยำ
ยอม หกดอก
ต้มยำกระดูกหมูอ่อน
แม่ยายสมเจ้าว่าพาข่อยไปหาเก็บเขาคือได้หลาย
จี้แล้วก็ทำแก้วกระแซบ แก้ว
ไหนน่ะสมเฮ็ดจ้ะ
นี่เด้
ได้หลายค่ะ มีแต่คนได้เยอะๆรอบเนี้ยดูสิ
ต้องซองได้น้อยกว่าเพื่อน
แล้วทำไมหนูได้น้อยวะ
ทุกอย่าง
อันนี้มันทับถม มันยังว่ามันได้หน่อยอยู่เด้มันกะตามันก้น กวางๆนะบางที
จะเอารากมันไปทำไมไปปลูกใหม่เหรอ
เห็ดอันนี้เหรอ
นี่ไงเลี้ยวเขามาจอดนี่ อ๋อในเพิ่นเลี้ยว